Bismillahirrahmanirrahim, kato malaikat. Malaikat deleng. فأسر بأهلك بقطع من الليل. Maka keluar berjalan malam olehmu. ดังนั้นจงออกเดินทางกลางคืนแหละ เจ้านะ นะ malaikat บอกกับนบีลูตว่า เจ้าจงออกเดินทางตอนกลางคืน Keluar berjalan malam olehmu. นะ จงออกเดินทางกลางคืนแหละ เฮ นบีลูต Dengan ahli engkau, ด้วย ahli ของคุณนะ Dengan awal daripada malam โดยแรกจากกลางคืน เริ่มจากกลางคืนแล้วก็ออกแต่หัวค่ำนะ ولا يلتفت منكم أحد. Dan jangan berpaling seorang daripada kamu supaya jangan terlihat azab yang turun terkejut. Dan jangan berpaling seorang daripada kamu, และอย่าผันสักคนหนึ่งจากพวกเจ้านั้น ไม่ต้องผันแล้วไปเลย ทำไมล่ะ Supaya jangan terlihat azab เพื่อว่าอย่าให้คบเห็น อย่าให้คบเห็น azab yang turun terkejut ที่ลงมาอย่างตกใจ Azab ลงมาอย่างตกใจ ไม่ตกใจพื้น ยกแผ่นดิน ช้อนแผ่นดินขึ้นไปใกล้จะถึงชั้นฟ้านะ แล้วก็พลิกคว่ำลงมัน แผ่นดินนั่นน่ะ ไม่ใช่ก้อนหินก้อนหนึ่งนะ ไม่ใช่ นะ إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم. إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم. Melainkan isteri engkau itu, ยกเว้นเมียของเจ้านะ เฮ นบีลูต Jangan bawa sama อย่าพาไปพร้อมกับเจ้านะ เมียของเจ้าตัวดีมันนั้นที่ว่าไปบอกคนให้มาเล่นว่านเพื่อนนั้น นั้นไม่ต้องพาไป ให้พาคนอื่น Bahawa kena akan dia barang yang kena mereka itu, kaumnya. แท้จริงได้ประสบกับเมียของเจ้านะ นะ สิ่งที่ได้ประสบกับพวกนั้น พรรคพวกที่เลวัตนะ Nah, kerana hawa nafsunya, เพราะว่า hawa nafsu อารมณ์ความใคร่ของมัน Serta mereka itu พร้อมกับพวกนั้น พร้อมกับพวกที่เรียกว่า มันน่ะเป็น เรียกว่าแม่สื่อมัน Maka ahli Lut itu dua orang. Dan ahli ของลูตเด็กเรียนสองคน dua orang anak perempuannya saja นะ ลูกหญิงสองคนเท่านั้น นั่นแหละ ahli ของลูต เมียก็บ่ไม่นั่น ไม่อีหม่าน พาลูกหญิงสองคนหนี Itulah yang keluar semuanya, นั่นแหละที่ออกมาพร้อมๆ กับนบีลูตนะ Daripada kampung Sodom ออกจากบ้านโซโดม Dekat Hamas. บ้านโซโดมจะอยู่ใกล้กับบ้านฮามาส Negeri Syam ที่เมืองชาม เมืองซีเรีย Adapun Lut ibn Haran, สำหรับลูต ลูกของฮารอน Anak saudara Nabi Ibrahim. ลูตนั้นเป็นลูก saudara ของนบีอิบราฮิม ฮารอน saudara Nabi Ibrahim. ลูตก็ลูกของพี่น้องนบีอิบราฮิม Dagang คือเป็นคน dagang คนพเนจรนะ คนต่างถิ่น Mari dari negeri Babil. ลูตนั้นมันมาจากเมืองบาเบล บาเบล บาบิโลนนะ Sebelah Iraq อยู่ฝ่ายทางอิรัก Darat India นะ อยู่ข้างเหนือของอินเดีย Allah Taala jadi ia, Allah Taala ได้กำหนดและ ia ลูตเนี่ย Allah Taala ได้กำหนดให้ลูตนั้น rasul ให้เป็นรอซูล pada ahli Sodom นะ ให้เป็นรอซูลของพวกโซโดม Sodom itu. Maka tanya Lut, เลย ลูตได้ถาม daripada waktu binasa mereka itu จากเวลาที่พวกนั้นจะเสียหาย เวลาที่มาลาอิกัตจะทำลายพวกนั้นน่ะ เวลาไหน Maka jawab malaikat เลย มาลาอิกัตตอบว่า Inna mau'idahumus subhu. Inna mau'idahumus subhu. Bahawa janji mereka itu binasa itu waktu subuh ini.
นะ แท้จริงสัญญาพวกนั้น สัญญาพินาศพวกนั้นนะ คือ waktu subuh ini, เวลา subuh ในคืนนี้ subuh ของคืนนี้ Maka kata Lut, ดังนั้นกัน Lut กล่าวว่า Beri segera lagi ให้เร็วแต่นั้นสักเลยที่มาลาอิกะฮ์นะ ไม่พักไปถึงยามซุบฮ์เลย Kata mereka itu, พวกมาลาอิกะฮ์กล่าวว่า Alaisa subhu biqarib, bukankah subuh itu telah dekat sangat? ไม่ใช่หรือ waktu subuh นั้นแค่แรงๆ แล้วนี่ มึงก็ยังไม่ทันได้ออกจากบ้านนี่ นะ Subuh ก็แค่แล้วเลย นั่นความที่ว่ามันเดือดเนื้อร้อนใจ ปรามจะให้ฉิบหายเสียด่วนๆ <laughs> นะ นบีลูตว่า นะ ให้ด่วนแต่นั้นเลย ให้เร็วแต่นั้นเลย อย่าไปท่าถึง waktu subuh เลย <laughs> นะ Malaikat บอกว่า Alaisa subhu biqarib, bukankah subuh itu telah dekat sangat? ไม่ใช่หรือ subuh นั้นแค่แรงๆ แล้วนี่ มึงไม่ทันได้นะ เก็บเสื้อผ้าแล้วนั่นแหละ นะ ไม่ทันเก็บเสบียง Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Maka tatkala datang kerjaan Kami, amruna ni, เขียน kerajaan แต่ว่าความหมายของ amru makna kerja. Maka tatkala datang kerjaan Kami, ดังนั้นในขณะที่การงานของเราถึงมา การงานของเราถึงมา การงานของอัลลอฮ์ Dengan binasa mereka itu ด้วยให้พวกนั้นเสียหายนะ Kami jadi atasnya เราได้กำหนดบนบ้านนี้ Ini kampung, atasnya, atas ini kampung. เราได้กำหนดข้างบนของบ้านนี้ ปลาข้างบนนะ คือเราได้ทำปลาข้างบนของบ้านนี้ คือ bawahnya ลงไปข้างล่าง เอาข้างบนลงข้างล่างเขาเรียกอะไรล่ะ ของข้างบนเอาไว้ข้างล่าง เขาเรียกอะไร พลิกเลย พลิกแผ่นดิน พลิกเลย นะ แต่ว่าของไทยเรานะจีเล่เนาะ แหลงไม่ถูก ไอ้นั่นแหละของถูกมัน ไปแหลงรถฟัมด้วย รถฟัม แกงวางบนรถฟัม เดี๋ยวไปแหลงได้รถฟัม เมื่อรถเราเนี่ยมันยุ่นฟัม พอไปแหลงเห็นว่าฟัมเบื่อง่าย แหลงไม่ถูก แต่ว่าเขาเราฟังกันมานานนะ ตกลงว่าง่ายหรือฟัมล่ะ มันมาแหลงไม่ถูก มันรถฟัม เนาะ เนาะ เข้านอกออกใน แต่จริงเข้าในออกนอก เข้าในออกมาข้างนอก นี่เข้านอก เข้าคือนอกนะ ออกใน เพราะนั้นออกเข้าใน <laughs> อันนั้นก็เรียกว่า แหลงไม่ถูกแต่เราฟัง คือแหลงไหม วัดเคยแหลงไหม เข้านอกออกใน แต่เข้านอก เข้านอก เธอเข้านอก ก็เข้าในใช่ไหมเนาะ ออกก็ออกนอก นี่เข้านอกออกใน มันปรำที่ให้มัน ก็เรียกว่า ให้มันคล้องจองดอก แต่จริงความหมายมันไม่ถูก <coughs> เลยนะ เราได้ทำข้างบนอย่างเดียวนี่ให้ลงล่าง ให้ลงข้างล่าง คือพลิก Adalah Sodom dan Mu'tafikat itu อย่างและเมืองโซโดมและเมืองมุตฟิกาตนั้น satu jumlah คือเป็นกลุ่มหนึ่ง Lima kampung มีอยู่ห้าบ้าน นะ บอกเราให้ยังทำมอไซค์นั้น มีเข้าในทำมอไซค์ เข้าในทำมอไซค์ในบ้านอะไรบ้างล่ะ นะ ในโซโดมแบบเดียวนี้ และมุตฟิกาตมันว่า คือเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่ง กลุ่มของเป็นหย่อมหย่อมหนึ่ง หย่อมของบ้าน lima kampung มีอยู่ห้าบ้าน ห้าบ้าน ถ้าว่าเราก็บ้านเกาะคอ บ้านตามอไซค์ บ้านตองเจ บ้านนาเขียนด้วยมันนั่นแหละ Banyak orang ความมากของคนคือ 4,000 4,000 คน 4,000 คน Maka memasuk Jibril dua sayapnya เลย Jibril ได้ใส่สองปีกของ Jibril di bawahnya bawah kampung. Jibril ใส่ปีกของ Jibril เนี่ย สอดไปข้างใต้บ้านนี้ บ้านนั้น บ้านโซโดม Diangkat sekalian นะ ยกทั้งหมดเลย ทั้งหมดบ้านนั่นแหละ ยกหมดเป็นบ้านไปเลย Hingga kedengaran ahli langit จนกระทั่งว่าได้ยินพวกที่อยู่บนฟ้า Kukuk ayam ได้ยินเสียงไก่ขัน บ้านโซโดมแต่เดียวนี้ Jibril เอาปีกของ Jibril ช้อน ยกขึ้นสูง จนกระทั่งว่าพวกที่อยู่บนฟ้า พวกมาลาอิกัตได้ยินเสียงไก่ขัน แสดงว่าแค่ยินฟ้าเลย ความที่ยกสูง Dan menyala anjing และได้ยินเสียงหมาเห่า Nah, ไก่ถึงฟ้านะ Dan tiada tumpah air dalam buyung และก็น้ำจะไม่บ่า น้ำที่อยู่ในโอมกระอมนั้นไม่บ่า กระอม วัดเคยเห็นไหมกระอม ออมเขาใส่น้ำแต่แรก แต่เทียนโรเลย โรคของมันโยมนี่ ถึงมาปากแคบ มาปากแคบ ข้อย ไอ้สั้น เคยเห็นไหมเหรอ ก็ออมน้ำ น้ำเย็นเนี่ย ออมน้ำชอบจำจากดิน บางหน่วยเคยเห็นแล้วไหมเหรอ คนทำควนอะไรมันขี้ใช่เลยแต่ไหน ไปน้ำ ได้น้ำในออม
เราอยู่ทำอะไร เราเห็น ไปหลังก็ออม
ไปหลังก็ออมเลย
ไปหลังก็ออมเลย
ก็ออมความเข้าใจ ถึงกับกินน้ำในโครก ในโครกย่างไฟ ตรงนั้นมาเคยเห็นไหม โครก โครกก็ต้องกระปรก ต้องกระปรก ถึงกับปรกนั้นก็ปาดบน พอจบ พอตัดเส้นเหนียวได้แล้วปาก แต่ก็ฟังไว้ยาง ปั่นไฟไป กลิ่นหอมเลย บางคนแต่ช่างเลย ช่างอะไรมัน ของเครื่องปรุงของมันนั่น เครื่องนั้น เครื่องปรุง ปรุงน้ำให้หอม นะ
คนในเรือชามมันต้องกับปลอกเหมือนกัน
ชามมันต้องกับปลอกแหละ
นั่งอยู่ท่าเลย ว่างมาอยู่ท่า รถที่พิการ
ก็ยกขึ้นจนกระทั่งว่าไก่ขันนะ บูบนฟ้าได้ยิน หมาเห่าบูบนฟ้าได้ยิน Dan tiada tumpah air dalam buyung. น้ำในออมอย่างเดียว น้ำที่ใส่น้ำอย่างเดียวนี่ ไม่บานนั่นแหละ แสดงว่าขึ้นไปนิ่มๆ เลย ขึ้นไปนิ่มๆ ขนาดน้ำก็ไม่บาน นะ Dan tiada jaga orang lena และก็คนนอนก็ไม่ตื่น บ่นอนหลับก็หลับไป มันจะเป็นยกขึ้น นะ Kemudian diterap atas ke bawah หลังจากนั้นฟัม ประบนเดียวไว้ข้างล่าง terbalik พลิกไปเลย นะ นั่นแหละโทษของรุ่นนบีลูฏนี่แหละ โทษรุ่นนบีลูฏ โทษอะไรล่ะ เล่นบ้านคนชายเนาะ ถึงแต่เอามาคิดกับว่างนี่เนาะ รุ่นนบีมุฮัมมัดนั้นไม่ใช่แต่ว่านคนชายเลย ตั้งส่งทีเดียว หญิงต่อหญิง ชายต่อชายก็ยัง เนาะ ยัง แล้วก็ความผิด มักเสียตมันมากเหลือเกิน สมัยก่อนไม่เคยฆ่ากับปืน ฆ่ากับระเบิด ไม่เลย แต่นี่บุ่มทีเดียวบุกกี่พันตาย นะ ถ้าคิดมาแล้วนะ ความชั่วในรุ่นเรามันหนัก ในรุ่นนบี ในมุฮัมมัดเรานี่ แต่ว่าด้วยความดี ด้วยความเก่งของนบีมุฮัมมัดนี่นะ Tuhan ยังไว้ชีวิตอุมัตของนบีมุฮัมมัด ไม่ล้าง ว่าซื่อล้างทีหนึ่งแล้ว สึนามิ เนาะ ทุกรุ่นผู้นู้นแล้วมั้ง พวกที่ไปแก้เปลือยตำก่อน ทุกรุ่นนู้นแล้วมั้ง นะ แต่อะไรวะ ข้างเกาะ เนาะ ดีนะพวกยอมบ้านเราก็ลงเรือไม่ได้นี่ว่า ยอมบ้านเราจีนว่าบนว่าดาว่าไปกันเล่นอยู่ในเรือ ไม่ได้ นะ วงติดข้างลิงนั่นพวกนั้นเลยทงนั้น ถึงขั้นได้ยินเขาแรงว่า มัสยิดไม่ได้
ไม่ตั้งทาง
คนอิสลามอยู่ขอดออยู่ได้ยินว่าโบรังมาเห็นอิสลามขอดอเล่นมาขอดอกัน ปลอดภัยมากันมันก็ดี <laughs> เล่นมายกมือเห็นมือแห้งตั้มพือเลยตอนนั้นแสดงว่ามันหมดเลยไม่แห้งตั้มพือเลยเห็นก็ขอดอมันนั่งขอดอกันได้ยินว่าปลอดภัยเหมือนกันนะกันอัลลอฮ์เอ๊ะ นะ แรงว่า ในความร้ายนั่นแหละมันมีของดีอยู่กันเนาะ คนได้รู้สึกกันมากันนั้น ไอ้บ่าวทองเจมันว่ามันคิดแล้วก็อย่าโยน บ่าวทองเจเนี่ย บ่าวอับดุลลอฮ์ ลบเป็นนั้นสึนามิ นะ มันอยู่จนว่าเราฟังบัวรับบัวรังแรง <laughs> รังแรงเราฟัง Dan tiada jaga orang lena คนหลับก็ไม่ตื่น tiada jaga ไม่ตื่น orang lena คนหลับคนนอนหลับ Kemudian ditirap atas ke bawah หลังจากนั้น Jibril ได้คว่ำของบนอย่างเดียวนี้ นะเอาลงล่าง Terbalik พลิกไปเลย Wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Dan kami turun atas ahlinya และเราได้ลงบน ahli ของบ้านนั้นบ้านโสโดมนั้น yang musafir ahli คือชาวบ้านบ้านโสโดมของที่ว่าเดินทางไปอยู่ กับอื่นแล้วไม่ใช่อยู่ในบ้านนั้นไหมนะ Keluar dari kampung itu คือคนมุซาฟิรออกจากบ้านนั้นนั้น นะ Tuhan ลงอะไรล่ะ Akan batu ลงหิน Daripada neraka Sijjin จากนรกซิจญิน Tuhan ได้ลงหิน หินนั้นเอามาจากนรกซิจญิน Yang berturut-turut ที่ติดกัน Musawwamatan 'inda rabbik yang bertanda pada sisi Tuhan engkau ซึ่งหินนั้น ได้ ทำเครื่องหมายแล้ว ในทัศนะของ Tuhan ของท่านเดี๋ยวนี้คือทำเครื่องหมายแล้ว Dengan nama masing-masing ด้วยชื่อต่างๆกัน ว่าหินนี้เราไปถูกใครล่ะ นะ ไปถูกดินพรม ไปถูกดินพรมนะ ไม่ถูกก็ได้ ในหินนี้แล้วไปถูกอะไรล่ะ สุกัญญา ไปถูกสุกัญญาแล้วไม่ถูกก็ได้ นะ ได้เขียนชื่อ ไม้ชื่อไว้ Dengan nama masing-masing ด้วยชื่อต่างๆ yang hendak dilontar itu ที่ต้องการที่จะขว้าง นะ وما هي من الظالمين ببعيد Dan tiada ia batu นะ และก็ไม้และก้อนหินนั้น daripada segala orang yang zalim-zalim จากทั้งหมดคนที่ zalim-zalim นั้น dengan jauh นะ ด้วยไกล อะไรความหมาย Yakni kampung kaum Lut atau batu yang kena kaumnya tiada jauh dengan orang-orang yang zalim. หมายความว่า บ้านของพวกลูต หรือว่าก้อนหินที่ถูกพวกของลูตนั้น tiada jauh dengan orang-orang yang zalim จะไม่ห่างไกลจากคนที่ซอลิม คือจะไปถูกคนซอลิมต้องเป็น นะ คือสรุปแล้วว่า พวกที่อยู่ในบ้านนะ ถูกอาซับโดยอะไร โดยการถูกพลิกแผ่นดิน พวกที่ว่าเดินทางออกไปนอกบ้าน ถูกอาซับโดย Tuhan นะ ให้มาลาอิกาตเอาก้อนหินมาจากนรกซิจญินนะ มาขว้างใส่ นะ ตายหมด นะ นี่แหละคือ เราจะเห็นว่า Tuhan ลงโทษในอุมมัตของก่อน อุมมัตก่อนๆ นี่ ลงโทษทันตา ลงโทษทันตา ถึงนี้เราเนี่ย ถ้าว่า Tuhan ลงโทษพวกเราที่อยู่แต่ละวันแต่ละคืนเนี่ย ถ้าว่า Tuhan ลงโทษเหมือนกับอุมมัตก่อนๆ นั้น คาดว่าน่าว่าจะไม่ได้เห็นหน้ากันเลย
หน้าหมดเลยนะว่า
น่าว่าหมดเลย สมัยหนุ่มๆ มันตัวดอนไม้ล่ะ ทางโน้นตัวดอนไม้ เป็นสมัยหนุ่มๆ ดอน ไอ้ ฟังดู สมัยหนุ่มๆ ดอนไม้ล่ะ ดอน เจ้าหลักไม้ล่ะ หลัก แต่เล่นเมียไม้ล่ะ กูไม่เล่นเมีย เมียเล่นกู เหมือนกัน <laughs> นี่แหละนี่ นี่ Tuhan ว่าชีวิตถึงขั้นนี้ให้เราได้รู้สึก และที่มันน่า เรียกว่าน่าชุกุรกับ Tuhan ให้มากๆ เลยคือ Tuhan ให้เราคนหนึ่งให้ได้มาฟังก็สอนหนังสือนี่ มันไม่ใช่คนที่คนร้าย ไม่ใช่คนที่คนร้าย ไม่ต้องไปเล่แต่สนุกอะไรแรงทีละ มาหนังสือนั่น เพลินอะไรตรงไหน นะ หาไม้ของจิตได้เพลิน นะมาถึงก็มารับดอกมาถึงมารับดอกแต่เอาแต่ให้มานี่ บุญไปในเสียแหละอย่างนึงที่เรามานั่นเนาะ นะขณะที่ว่าเราเรียนอยู่นั่นนี่ เราสอนเพื่อนไม่ได้แต่สอนเพื่อนไม่ได้ก็ความรู้สึก ความดีความชั่วที่ว่าติดอยู่ในอกเรามันยังไง เพราะก็ซ้ำเติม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 ทุกที่เรามาก็ซ้ำเติมทุกที่เรามานั่นความดีก็เรานึกใส่ทำความชั่วก็เราไม่ใส่ทำเอาเอง มันนึกก็ว่าเอ๊ะ โอ้มาเรียนทุกวันอยู่หลายปีเลยมาเรียนทุกคืนอยู่หลายปีเลยพันปือเลยเราไปเป็นน้ำเด็กอยู่แล้วยิ่งสบาย <laughs> กิน อะไรล่ะกินเบียร์นี่ มันความนึกนั้นมันมานะ Kisah Nabi Shu'aib wallahu a'lam. Syai'ul Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa اللهم زدنا علما وفهما. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.